เดี๋ยววันนี้เราจะทอดปลากันนะคะทุกคน เตรียมพร้อมนะคะทุกคนกำลังจะลงกระทะแล้วน้ำมันร้อนเลยนะคะ ลงไป นี่นะคะ ทิ้งไว้อย่างนี้ไม่ต้องกลับนะคะทุกคนรอให้ ไอตัวเขาเรียกอะไรนะคะตัวฟองเนี่ยนะคะมันเบาๆลงนั่นหมายความว่าปลามันสุกแล้วนะคะเราค่อยกลับจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ หลายคนคนนี้ใจที่ทำไมกระทะมึงดำขนาดนี้ ก็อย่างนี้แหละค่ะ <laughs> นี่คือชีวิตจริงนะคะเดี๋ยวจะมีดราม่าบอกแหมทำไมกระทะดำขนาดนี้นะคะทุกคนนี่แหละค่ะ ประมาณนี้นะคะอันนี้คือใช้จริงๆใช้ทุกวันนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามารอดูตอนที่มันใกล้ๆจะสุกนะแป๊บนึงนะ โอเคทุกคนเห็นไหมคะว่าฟองเนี่ยมันเริ่มเบาๆลงแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ลองเขี่ยดูนะ ไม่ติดกระทะละเดี๋ยวเราจะกลับปลานะคะ เห็นไหม เนี่ยค่ะแล้วมันจะไม่ติดกระทะเลยนะคะประมาณนี้ จริงๆแล้วเดี๋ยวต้องกลับอีกรอบนึงนะคะให้มันเหลืองอีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเรามารอดูตอนที่มันสุกแล้วนะคะว่าจะเหลืองน่ากินแค่ไหนนะคะแป๊บนึงค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็ใช้เวลาทอดประมาณนึงอะนะคะ ประมาณเนาะ3 นาทีได้ประมาณนี้ค่ะเนี่ยค่ะเมื่อกี้เรากลับปลาอีกหนึ่งรอบแล้วนะคะมันก็จะเหลืองแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราเบาไฟนะ เตรียมเอาน้องปลาขึ้นนะคะทุกคน หลายคนคนนี้ใจทำไมไม่ทอดทั้งตัวนะคะเคยทอดทั้งตัวแล้วค่ะกินไม่หมดนะคะ <laughs> เพราะบางทีมันทำกับข้าวหลายอย่างนะคะ เนี่ยค่ะ เอาน้องปลาพักก่อนนะคะ นี่ค่ะ ให้มันสะเด็ดน้ำมันนะคะ เราก็จะเอาน้องปลาขึ้นนะคะ หน้าหนาวแบบนี้นี่ทำกับข้าวเสร็จเนี่ยต้องทานเลยนะคะทุกคนมันจะได้ร้อนๆนะ ปกติแล้วตอนเช้าๆเนี่ยพี่จะต้มข้าวต้มนะคะต้มข้าวต้มบางทีก็ข้าวต้มกุ้ยบ้างข้าวต้มเครื่องบ้างแล้วแต่นะคะแต่วันนี้ พอดีพี่เขาอยากทานน้ำพริกนะคะก็เลยต้องทำกับข้าวเพิ่มนิดนึงนะคะนี่เอาน้องปลาขึ้นมาในจานแล้วนะ นี่ ปลานิลทอดของเรานะคะเดี๋ยวไปดูซิว่าเราจะทานกับอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะมีเมนูน้องปลาทอดนะคะ แล้วก็มีมะเขือยาวชุบไข่ แล้วก็มีน้ำพริกกะปิ เนี่ยค่ะ น้ำพริกกะปินะคะทุกคนแอบมีน้ำพริกเผานิดนึงเหลือตั้งแต่เมื่อวานนะคะอันนี้ยังไม่ทันคนนะคะบีบมะนาวลงไปยังไม่ทันคนนี่ค่ะน้ำพริกเผานะคะ